สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะกินตำส้มเอ่อตำข้าวปุ้นจ้ะไข่ต้ม แคบหมูผักชีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะวันศุกร์ผักหมดค่ะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนในเด้อค่ะ เพราะว่าสาวสาล้างจานจ้ะ มาค่ะพี่น้อง บางทีวันศุกร์สาวสาจะไป หาซื้อผักจ้ะ ทุกวันศุกร์สาวๆจะช้อปปิ้งนะคะ ซื้อผักเข้าบ้านจ้ะ อืม ตำข้าวปุ้น น้ำปูนัวๆค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ อากาศครึ้มค่ะ ตอนเช้าๆ ฝนก็สิตกนี่แหละค่ะ บ้านเฮากับฝนตกเสาหัวเสาสาลมแล้วนี่นะน่าเลยพี่น้องเอ้ย พายุเข้าเนาะบ้านเฮาเนาะทางเมืองไทย ที่สาวสาอยู่ไกลจากบ้านที่อยู่จ้ะ บ่ค่อยมีคนไปเบิ่ง เว้าเรื่องมิตรภาพฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งก็ดีใจแล้วค่ะ ไข่ต้ม พายุ <coughs> พายุเข้าเนาะค่ะพี่น้อง บ้านเฮา กระทบเบิดอะโลดเนาะพี่น้อง พายุเข้า ฤดูร้อนเหรอ เพิ่นเอิ้น เสียงเครื่องกระดังดีขนาด โอ้ยแซ่บพี่น้องขอโทษขออภัย เมนูเส้นสาวสากินได้ตลอดเวลาค่ะ ลืมกระดาษจ้ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ฝากติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ บ๊ายบายจ้า มื้อนี้วันหยุดบ่มีหยังค่ะ บ๊ายบายจ้า